ครับสวัสดีครับวันนี้มาดู วัว เอฟ หนึ่ง ครับ แตงโมครับ ชื่อแตงโมกับ น้องสาวครับ ดูแตงโมก่อนครับแม่แตงโม อายุได้สิบเก้าเดือนครับ สิบเก้าเดือนลูกฮุตตันครับตันตองเก้าครับ ตันตองเก้าครับ โบ๊ทครับโบ๊ทจัด หลังดี หลังดีครับ หนังดีหน้าตาดีครับ ไปดูแม่ครับ แม่ แม่โบ แม่โบครับแม่โบ แม่โบครับ แม่โบได้ลูกสองตัวครับ ครับ นี่คือลูก F เค เอฟ สามหนึ่ง ครับคลอดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสามครับ ได้สองอาทิตย์ครับ ได้สิบหกสิบเจ็ดวัน ได้สิบหกสิบเจ็ดวันครับ เพศเมียครับ เพศเมียแยกเพศ เค เอฟ สามหนึ่งครับ ดูครับดูความ smooth ดูหน้าตา ดูเนื้อครับดูขาครับ ขาหน้า ครับดูแผ่นหลังครับ เนื้อกำลังมาครับหนังกำลังมากำลังย่นครับ ครับ ส้มโอครับชื่อส้มโอส้มโอน้องส้มโอครับ เป็นวัว เอฟ หนึ่ง ครับ วัว เอฟ หนึ่ง น้องส้มโอครับ ครับดูครับ บันท้ายครับบันท้ายขาหลังครับ นางเอกตัวหนึ่งครับของฟาร์มครับ ดู หลังครับแผ่นหลัง ตะนอกครับตะนอกตรงขาหน้า ตะนอกตรงขาหน้าดีครับ สวยครับ ยังไม่ถึงเดือนครับแค่สิบ หกสิบเจ็ดวันครับคลอดวันที่สิบเอ็ด บ่ายสามโมงวันที่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหก สิบสามครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้วันถ่ายรูป ครับได้สองอาทิตย์ครับผม สิบกว่าวันครับดูกล้ามเนื้อ ดูหนังครับ ครับ แผ่นหลังครับ วัว เอฟ หนึ่ง ครับ จะเพื่อพัฒนาต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ